มาจ้าพบกับยูริเข้าครัวนะจ๊ะใครที่ชอบจัดระเบียบให้กับตู้เย็นต้องมาดูช่องนี้นะ ตอนนี้มีกล่องอีเกียสามารถเก็บถนอมอาหารได้นี่มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเป็นโถก็มี ตอนนี้ยูริก็จัดของเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ปั่นผักค่ะก็จะมีใส่ผักใส่ เนื้อสัตว์ ต่างๆนะคะ นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้าเวลาหยิบใช้ก็จะสะดวกง่ายได้เฟอร์นะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลย ข้อเสียก็จะมีติดตรงที่ว่า เราอยากจะเปิดตู้เย็นบ่อยๆทำให้กินค่าไฟกันละสิจ้า เพื่อนๆแต่ก็ฮิวใจอยู่นะ ใครสนใจกดตะกร้าเหลืองด้านล่าง